ก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับบักอ้าย Channel นะครับผมก็มี เอฟ ซี นะครับ ท่านผู้ชมถามมานะครับ ว่าพรบขาด ประมาณสองเดือน อยากถามว่าไปต่อพรบ แล้วก็เปลี่ยนป้ายพร้อมกันได้เลยไหม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึง สองเรื่องนี้นะครับ หลักๆนะครับ รถตู้นะครับ ถ้าเป็นรถตู้เก่านะครับ ซื้อมาส่วนมากก็จะเป็นป้าย ขาวฟ้านะครับแล้วก็ขาวดำนะครับ ที่เขายังไม่ได้เปลี่ยนมานะครับ ที่ที่ถามมาว่า ต่อพรบนะครับกับ เ, เปลี่ยนทะเบียนคือทำพร้อมกันได้เลยนะครับ ถ้าเรา เราไปยื่นเรื่องนะครับ มี สองกรณีนะครับ หนึ่งคือรถเป็นชื่อของเรา เลยนะครับ ก็เอาเอกสารของเราไปนะครับ ก็มี ใบรถนะครับใบสมุดรถนะครับ แล้วก็ เอกสารของเรานะครับ มีอะไรบ้างนะครับมี พวก ใบ บัตรประชาชนถ่ายเอกสารนะครับ แล้วก็หรือทะเบียนบ้านนะครับเอาเผื่อไปไว้นะครับ แล้วก็แนบใส่สมุดไปนะครับแล้วก็ใบเราก็ไปเขียนนะครับ ไปเขียนใบ ที่เราจะขอเปลี่ยน ที่เราจะขอเปลี่ยนป้ายทะเบียนนะครับเลยนะครับ สองก็คือนะครับ รถที่เราซื้อมานะครับ ยังไม่ได้โอนเป็นชื่อเรานะครับ แต่ว่า เราก็สามารถทำได้นะครับ แต่เราต้องเตรียมเอกสาร ใบซื้อขายนะครับแล้วก็ใบโอนลอยนะครับ เราก็จะไป โอนลอยก่อนนะครับ ไปโอนลอยเสร็จนะครับแล้วก็ทำหนังสือ เปลี่ยนป้ายทะเบียน ต่อเลยนะครับหรือว่าจะต่อพรบ ก็ต่อเลยนะครับ แต่ว่า หลักสำคัญก็คือถ้าเราจะเปลี่ยนป้ายทะเบียนจาก รถตู้ส่วนบุคคล หรือรถตู้ รับจ้างนะครับที่เป็นป้ายฟ้านะครับ รถตู้ส่วนบุคคลก็เป็นป้ายดำนะครับ เราต้องเตรียมเอกสาร ให้ครบนะครับ ทั้ง เอกสารเรา แล้วก็เอกสารการซื้อรถ การโอนรถของเจ้าของรถเก่านะครับ แล้วเราก็ทำได้เลยนะครับ หรือไอ้พรบขาดกี่ปีนี่มันไม่ได้เกี่ยวหรอกครับแต่ว่า มันจะขึ้นอยู่กับว่า มันมันต่อได้หมดครับแต่ว่าคือเราต้องถ้ามันขาดนานเราก็ต้องใช้เงินเยอะนะครับแต่ขาดเดือนสองเดือนไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับมัน ก็น่าจะ ใช้เงินไม่ได้เยอะอะไรนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญเราต้องทำรถทำรถเรานะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนทะเบียน เป็นทะเบียน เเขียวบรรทุกนะครับ เราต้อง ไปทำรถเราเอาเบาะออกนะครับ แล้วก็ ปิด ปิด ปิดข้างๆมันนะครับ ให้มันเปิดปิดไม่ได้นะครับ แต่ว่า ข้างหลัง ไม่ต้องปิดก็ได้นะครับเขาอนุโลมให้นะครับ แล้วก็ จะมีกระจกนะครับถ้าเรา จะทำเลยเราก็ปิดทึบเลยก็ได้ครับ คือไม่ต้องติดสติกเกอร์ก็ได้นะครับ ถ้าเราจะทำรถถ้าเราไม่เอากระจกไว้แล้วนะครับ เราก็ติดไปเลยเอาอะไรปิดไว้เลยก็ได้นะครับ หรือถ้าเราจะใช้กระจกอยู่นะครับ เราก็ เอาฟิล์มมาติดนะครับ ฟิล์มขาวนะครับ ที่ผมซื้อมาก็ มันประมาณเม็ดละไม่ถึงร้อยครับ สรุปว่าการที่ไป ต่อพรบนะครับจะขาดกี่เดือน กี่ปีก็ไม่สำคัญนะครับ ก็ต่อได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะขึ้นอยู่กับ เอกสารนะครับ เป็นสำคัญนะครับ เอกสารการซื้อขายการครอบครองรถนะครับ ถ้าถูกต้องตามกฎหมายก็คือได้หมดนะครับ แต่ว่าเราก็จะเสีย ค่า ธรรมเนียมเยอะหน่อยนะครับถ้ามันขาดหลายปี ห้าหก ปีอย่างนี้นะครับแต่เดือนสองเดือนไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เราก็ถ้าเป็นรถเป็นชื่อของเราเลยนะครับ เราก็แค่ ทำรถปิดนะครับ แล้วก็ ไปต่อพรบ ที่จริงอ่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนทะเบียนเนี่ยมันก็เปลี่ยนพรบให้เราอยู่แล้วนะครับ อย่างรถเราเป็นป้ายฟ้า นะครับเราไปเปลี่ยนทะเบียนนะครับเขาก็มีพรบใหม่มาให้เรานะครับเป็นป้ายเขียวนะครับเป็นพรบป้ายเขียวนะครับ อย่างของผมที่ผมไปเปลี่ยนมานะครับ เอ่อเขาก็เปลี่ยนพรบให้เลยนะครับ อ่า ก็คือหมายถึงว่าเปลี่ยนทะเบียนก็เปลี่ยนพรบนะครับ ก็คือไอเนี้ย ก็คือแต่เราก็ต้องทำรถไปแล้วก็เอกสารเราต้องครบ นะครับ อ่ะวันนี้ผมก็มาแชร์ประสบการณ์ แค่นี้นะครับให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจนะครับ การต่อพรบรถนะครับ ขาดต่อได้ไหมได้นะครับ จะขาดกี่ปี ก็ได้นะครับแต่ว่าเอกสาร การครอบครองรถ ชื่อคนครอบครองรถนะครับต้องตรงนะครับเอกสารต้องตรงนะครับ แล้วก็มีถ้าไม่เป็นไม่ได้เป็นชื่อเราก็ต้องมีเอกสารของคนครอบครองรถนะครับแล้วก็ใบซื้อขาย แล้วก็ใบ โอนลอยนะครับ และแล้วก็ใบอีกใบหนึ่งนะครับเป็นใบมอบอำนาจนะครับ มีสามอย่างหลักๆนะครับถ้ารถไม่ใช่ของเรานะครับ แต่ถ้ารถเป็นของเราก็ง่ายครับก็ไปเซ็นในเอกสารเรานะครับแล้วก็ไปเซ็นใบ โอนรถ ไอ้ไม่ใช่โอนรถนะครับ เปลี่ยนทะเบียนนะครับอยู่ ขนส่งเลยนะครับ แล้วก็ไปตรวจสภาพ ตรวจสภาพผ่านก็เอาใบเอกสารไปยื่นอีกที เดี๋ยวเขาก็จะนัดวันเรานะครับว่าให้เรามารับทะเบียนวันไหนนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับ ผมนะครับช่องบักอ้าย Channel นะครับ ก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ